อย่าให้ความโกรธต้องมาชนะความคิดของตัวเอง สวัสดีครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพลังแห่งชีวิต วันนี้เราจะมาเรียนรู้พระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมมัทธิวบทที่ห้า ข้อที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบหก ในหัวข้อที่บอกว่า ทัศนคติของพระเยซูคริสต์ในเรื่องของความโกรธ เราไปฟังพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันครับ
ท่านทั้งหลายได้ยินคำซึ่งกล่าวไว้กับคนในสมัยก่อนว่า ห้ามฆ่าคน ถ้าใครฆ่าคน คนนั้นจะต้องถูกพิพากษา แต่เราบอกพวกท่านว่า ใครโกรธพี่น้องของตน คนนั้นจะต้องถูกพิพากษา ถ้าใครพูดกับพี่น้องอย่างเหยียดหยาม คนนั้นจะต้องถูกนำไปยังศาลสูงให้พิพากษา และถ้าใครพูดว่า ไอ้โฉด คนนั้นจะมีโทษถึงไฟนรก เพราะฉะนั้น ถ้าท่านนำเครื่องบูชามาถึงแท่นบูชาแล้ว และระลึกขึ้นได้ว่า พี่น้องมีเหตุขัดเคืองข้อหนึ่งข้อใดกับท่าน จงวางเครื่องบูชาไว้ที่หน้าแท่นบูชา และกลับไปคืนดีกับพี่น้องผู้นั้นเสียก่อน แล้วจึงค่อยมาถวายเครื่องบูชาของท่าน จงปรองดองกับคู่ความโดยเร็ว ในขณะที่พากันไปศาล มิฉะนั้น คู่ความนั้นจะมอบตัวท่านไว้กับผู้พิพากษา แล้วผู้พิพากษาจะมอบตัวท่านไว้กับผู้คุม และท่านจะต้องถูกขังไว้ในคุก
พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์คำว่าความโกรธ หรือคำว่าผู้ใดโกรธพี่น้องของตัวเอง ทำให้บางคนตั้งคำถามว่า คริสเตียนโกรธไม่ได้ใช่ไหม คริสเตียนใช้ความโกรธไม่ได้หรือคริสเตียนไม่ควรจะโกรธใช่หรือไม่ แต่ทำไมพระเยซูถึงมีความโกรธในขณะที่มีคนมาขายของในวิหารในเวลานั้น หรือทำไมพระเยซูต้องมีความโกรธมากมายขนาดนั้น ยิ่งกว่านั้นจดหมายฝากของเปาโลในพระธรรมเอเฟซัส บทที่ สี่ ข้อที่ ยี่สิบห้า ที่อาจารย์เปาโลยกมาจากสดุดีบทที่ สี่ ข้อที่ สี่ ที่มีคำกล่าวไว้ดังนี้ว่า จะโกรธก็โกรธได้แต่อย่าทำบาป คำสงสัยเหล่านี้หรือคำไม่ชัดเจนสิ่งเหล่านี้จะหายไปทันทีเมื่อได้พบ สำเนาต้นฉบับ พระคัมภีร์บางฉบับที่มีคำเขียนไว้ว่า โดยไม่มีเหตุผล เพิ่มเข้ามาอย่างเช่นโกรธโดยไม่มีเหตุผล ดันมีความหมายว่าความโกรธที่ทำให้เราสามารถลงโทษคนอื่นได้โดยไม่มีสาเหตุ เช่น ความโกรธที่เกิดจากความรู้สึก ขุ่นเคืองภายในความเครียดแค้น ความเกลียดชัง โดยที่อีกฝั่งหนึ่งนั้นจะไม่ได้ทำผิดอะไรต่อเราโดยตรง นะครับ เช่นกรณีของคาอินและอาเบลนะครับ นี่คือสิ่งหนึ่งที่ โกรธโดยไม่มีเหตุผล อีกคำหนึ่งที่ว่าไอ้โง่ นะครับ มาจากคำภาษาอาราเมที่ มีคำแปลบอกว่าโง่บัดซบ เป็นความเป็นคำพูดที่แสดงถึงความเกลียดชัง การดูถูก การดูหมิ่นเหยียดหยาม ส่วนคำว่าไอ้บ้านะครับ มาจากคำว่ามาจากคำอาราเมที่มีความหมายว่า เกลียดเข้ากระดูกดำ หรือเกลียดแค้น นะครับ เกลียดแค้นชิงชัง ความเกลียดประเภทนี้เป็นความเกลียดที่ ฝังลึกในใจ และมีความแค้นที่มีความรู้สึก เมื่อเรารวบรวมสิ่งเหล่านี้และดูหมิ่นความเหยียดหยาม ทำให้มองไม่เห็นถึงคุณค่าของความเป็นคนของคนอีกฝ่ายหนึ่ง นะครับ การฆ่าคนให้ตายจึงไม่ใช่เป็นเรื่องยาก หรือเรื่องที่ยากเรื่องที่ยากเย็น นั่นคือเหตุผลที่พระเยซูตรัสว่า ผู้ใดโกรธพี่น้องของตน ผู้นั้นจะต้องถูกพิพากษาลงโทษ ซึ่งเป็นซึ่งเป็นโทษเดียวกันกับการฆ่าคนนั่นเอง เป็น โทษที่รุนแรงและระดับไฟนรก ที่คำว่านรกนะครับ ในที่นี่มีคำมาจากว่า เกเฮนนานะครับ เกเฮนนาเนี่ยเป็นภาษากรีกซึ่งแปลมาจากภาษาฮิบรูแปลว่า ฮินโนนะครับ ซึ่งเป็นหุบเขาที่อยู่ในทิศ ทิศใต้ของกรุงเยรูซาเล็มในสมัยของพระคัมภีร์เดิมนะครับ สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่บูชายัญในสมัย สมัยนั้นนะครับ บูชายัญมนุษย์ให้กับพระโมเลสนะครับ ในพระธรรมเยเรมีย์บทที่เจ็ดข้อที่สามสิบเอ็ด สิบเก้า ข้อที่ห้าถึงข้อที่หก บทที่สามสิบสองข้อที่สามสิบห้า สิ่งเหล่านี้จะพูดถึงการบูชายัญมนุษย์นะครับ ต่อมาสถานที่แห่งนี้ถูกใช้เป็นที่ทิ้งขยะหรือที่ทิ้งอุจจาระของคน และมีการจุด ไฟเผาตลอดเวลา นะครับ ในช่วงรอยต่อระหว่างพระคัมภีร์เดิมและพระคัมภีร์ใหม่สถานที่แห่งนี้ ถูกใช้เป็นสัญลักษณ์ของการลงโทษที่มาจากพระเจ้า นี่คือภาพเปรียบเทียบ เกี่ยวกับบึงไฟนรก นะครับ ที่ชาวยิวคุ้นเคยเป็นอย่างดี ในเวลานั้น เป็นเพราะสถานที่แห่งนี้เหม็น สกปรก มีไฟลุกโชนอยู่ตลอดเวลา เขาก็เลยเอามาเปรียบเทียบกับบึงไฟนรก นะครับ คริสเตียนที่มีท่าทีดูหมิ่นและเกลียดชังพี่น้องของตัวเอง นะครับ คนคนนั้นก็เป็นกำลังคนที่กำลังฆ่าคน หรือคนคนนั้นกำลังจะฆ่าพี่น้องของตน เพราะว่าความเกลียดหรือความโกรธคือจุดเริ่มต้นของการฆ่าคนนั่นเอง ในปฐมกาลบทที่สี่ข้อที่สามถึงข้อที่หก ในมัทธิวบทที่สิบห้าข้อที่สิบเก้า ตัวอย่างที่เห็นได้อย่างชัดเจนคือการกรณีของการฆ่าของคาอินและอาเบลที่ทำให้เราเห็นอย่างชัดเจน และการ จับพระเยซูคริสต์ไปตรึงบนไม้กางเขน ทั้งสองกรณีนี้สาเหตุมาจากความเกลียดชัง นะครับ ความเกลียดชัง ความโกรธ นะครับ จนกระทั่งขยับขยายไปถึงการฆ่าคน พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ วันนี้เรากำลังเกลียดชังใครหรือเปล่า หรือวันนี้เรามีความโกรธกับพี่น้องของตัวเองไหม ความโกรธอาจจะพัฒนาไปสู่การฆ่าคนได้ไม่ยาก หากว่าเรามีความเกลียดแค้น นะครับ ดังนั้นเราจึงตัดไฟตั้งแต่ต้นลม นะครับ โดยการควบคุมความโกรธของตัวเอง วิธีการควบคุมความโกรธของตัวเอง ของพระคัมภีร์มีดังนี้บอกว่าต้องใช้ความรัก ความรักเป็นสิ่งที่ควบคุมความโกรธได้นะครับ ความรัก เพราะความรักนั้นก็อดทนนาน และกระทำคุณให้ ความรักไม่อิจฉา ไม่อวดตัว ไม่หยิ่งผยอง ความรักไม่หยาบคาย ไม่เห็นแก่ตนฝ่ายเดียว ไม่ฉุนเฉียว ไม่ช่างจดจำความผิด ไม่ชื่นชมยินดีเมื่อมีการประพฤติผิด แต่ ชื่นชมยินดีเมื่อมีการประพฤติชอบ ความรักทนได้ทุกอย่างแม้กระทั่งความผิดของคนอื่น และเชื่อในส่วนดีของเขาอยู่เสมอ และมีความหวังอยู่เสมอ และทนต่อทุกอย่าง ในพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสาม ข้อที่สี่ ถึงข้อที่เจ็ด ได้พูดถึงสิ่งเหล่านี้ ต่อมานะครับพี่น้อง การให้อภัย การให้อภัยเป็นสิ่งที่สำคัญครับ การให้อภัยเป็นสิ่งที่ เป็นสิ่งที่ทำให้เรา มีความรักเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นการให้อภัยเป็นสิ่งที่สำคัญ การให้อภัยแบบพระเยซูที่สอนว่า เจ็ดคูณเจ็ดสิบครั้ง ในพระวจนะของพระเจ้าในมัทธิวบทที่สิบแปดข้อที่ยี่สิบสองได้พูดถึงเรื่องนี้ เพราะเราต้องให้อภัยคนที่ทำผิดต่อเรา ไม่ถือโทษเหมือนอย่างที่พระเจ้าทรงอภัยต่อเราเหมือนกัน ตราบใดที่พระเจ้าทรงอภัยกับเรา เราควรจะอภัยให้กับคนอื่น นี่คือสิ่งหนึ่งที่มนุษยชาติ หรือมนุษย์คนที่เป็นคริสเตียน หรือคนที่ในเชื่อในพระเจ้าจะต้องมี นะครับ เพราะการให้อภัยเป็นสิ่งสวยงาม ในมัทธิวบทที่สี่ข้อที่สิบสี่ นะครับ มัทธิว โทษทีนะครับ มัทธิวบทที่สิบหก อ่า มัทธิวบทที่หกข้อที่สิบสี่ หรือโคโลสีบทที่สามข้อที่สิบสาม พูดถึงการให้อภัย เราย้อนกลับไปถึงเรื่องของโยเซฟที่เกี่ยวกับการให้อภัย การให้อภัยดูเหมือนเป็นสิ่งที่ยาก ทำยาก แต่เราจะทำได้นะครับ เพราะฉะนั้นขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาต่อชีวิตของเรา และขอพระเจ้าทรงคิดถึงเราในการดำเนินชีวิต ความโกรธเป็นสิ่งที่เรายกออกในใจของเรายาก แต่เราทำได้ครับ หากว่าเราใช้ความรักของพระเจ้า ความโกรธ โกรธเครียด โกรธอย่างเครียดแค้นนะครับ สิ่งเหล่านี้ทำให้เราขุ่นเคืองและสิ่งเหล่านี้ทำให้เราหมองคล้ำ เพราะฉะนั้นเราต้องเอาออกจากชีวิต ขอพระเจ้าทรงผู้ที่เมตตาต่อชีวิตของเรา และขอพระเจ้าทรงอวยพรในชีวิตของเรานะครับ เราอธิษฐานด้วยกันดีไหมครับ ข้าแต่พระเจ้าเราทั้งหลายขอบคุณพระองค์สำหรับในเช้าวันนี้ที่พระเจ้าทรงโปรดเมตตา ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงคิดถึงเราและอวยพรต่อเรา ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ขอสันติสุขสันติภาพที่มาจากพระองค์ และขอการนำพาที่มาจากพระเจ้า พระบิดาผู้เป็นที่รัก ขอให้ทุกสิ่งนั้นเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ และการยกโทษที่มาจากพระเจ้า พระองค์เจ้าข้าเราทั้งหลายเชื่อและวางใจในพระองค์เสมอว่า พระเจ้าจะทรงให้สิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของเรา พระบิดาเจ้าข้าขอให้พระนามของพระองค์ได้รับเกียรติ และขอการยกย่องที่มาจากพระองค์ สาธุการแด่องค์พระเยซูคริสต์ผู้เป็นที่รักของข้าพระองค์ทั้งหลาย พระเมตตาที่มาจากพระเจ้า สรรเสริญพระองค์ และขอให้ความขอให้ความรักของพระองค์ปกคลุมเราทั้งหลาย ขอให้การนำพาที่มาจากพระเจ้า อธิษฐานด้วยความเชื่อในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน อย่าให้ความโกรธต้องทำให้เราห่างจากเพื่อนของเรา พี่น้องของเรา หรืออย่าให้ความโกรธต้องห่างจากองค์พระผู้เป็นเจ้า ขอพระเจ้าทรงอวยพรนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน ขอพระเจ้าอวยพรครับ